ครับ สวัสดีครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะมีมาสอนเกี่ยวกับเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับคนที่ใช้ตัวหม้อ BrewZilla หรือว่า Robo Brew นะครับ ปัญหาที่ส่วนใหญ่ที่เจอค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็คือตัวมอลต์นะครับเข้าไปตันอยู่ในตัวปั๊มนะครับ แล้วก็ ติดอยู่ใต้บริเวณใต้ด้านล่างของตัวเครื่องโรโบนะครับ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราจะสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับโดยการใช้อุปกรณ์เข้ามาช่วยนะครับ ก็เทคนิคนะครับ ก็ตัวฐานตัวนี้ครับ ปกติแล้วครับ เราจะใส่ลงไปด้านล่างนะครับ ผม ก็จะปิดในลักษณะนี้นะครับ เพื่อกันไม่ให้เศษมอลต์แล้วก็เศษฮอปนะครับ เข้าไปในปั๊ม แต่ว่ามันก็จะมีตัวผงเล็กๆนะครับ ที่มันเข้าไปติดอยู่ด้านในค่อนข้างเยอะ ทีนี้ครับเทคนิคนะครับ ก็ตอนใส่ด้านในนะครับ เดี๋ยวตัวนี้เอาออกมาก่อนนะครับ เราก็จะใช้เป็นตัวบอลกรองฮอปนะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้คุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว ทีนี้เราก็จะหักครึ่งนะครับ เราใช้แค่ครึ่งเดียวนะครับ ผมตัวนี้ก็ใส่ปิดรูด้านล่างในลักษณะแบบนี้ไปเลยนะครับ จากนั้นครับเราก็ใช้ตัวตะแกรงอันเดิมครับของตัวเครื่องนะครับ ใส่ปิดลงไปนะครับผม ในลักษณะแบบนี้นะครับ การตัวเศษมอลต์แล้วก็เศษฮอปนะครับ ที่จะ เข้าไปตันในตัวปั๊มได้ในระดับหนึ่งนะครับ ค่อนข้างดีเลยนะครับ ผมสำหรับใครที่มีตัวหม้ออยู่แล้วนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อตัวบอลกรองฮอปนะครับ ก็หักครึ่งนะครับ ใช้งานได้หลากหลายครั้งนะครับผม